ถ้าพูดถึงมือถือ budget นะครับ หลายคนก็คงบอกว่า เอ้ยมันคงต้องเป็น Redmi 15C นะครับ แต่ที่จริงนั้นอ่ะ มันมีรุ่นหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ นั่นก็คือ Redmi 15 นั่นเองครับ ตัวนี้เป็น 4G ที่ได้ความจำ 256 กิก แต่ในราคาที่ 4,999 บาท มีดีอย่างไร น่าใช้แค่ไหน เรามารับชมกับรีวิวชุดนี้ได้เลย Redmi 15 นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์อันนี้นะครับ 1 ตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 4G และ 5G นั้นก็จะให้วัสดุเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ครับ เข็มจิ้มถาดใส่ซิมครับ ต่อมานะครับจะเป็นคู่มือขนาดจิ๋วเล็กๆ น่ารักอันนี้นะครับ มาพร้อมกับสิ่งนี้ครับก็คือเคสนี่ครับ เคสเนี่ยจะถูกห่อหุ้มไว้อย่างนี้เป็นเคสสีดำนะครับ และที่สำคัญครับ เนื่องจากมันเป็นรุ่นประหยัดนะครับ ความงกของอะแดปเตอร์นั้นก็จะน้อยลงไปนะครับ ก็จะมีที่ชาร์จ USB-C to USB-A และก็ที่สำคัญครับก็จะมีอะแดปเตอร์กำลัง 33 วัตต์มาให้แบบนี้ด้วยเช่นกันครับ มาดูกันในเรื่องของ Design กันต่อนะครับ ขนาดของหน้าจอ Redmi 15 นะครับ จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.9 นิ้วนะครับ ความละเอียดนะครับ Full HD นะครับ อยู่ที่ 2340 คูณ 1080 นะครับ แต่ตกใจว่า refresh rate อยู่ที่ 144 โอ้โห ถือว่าสูงมากเลยครับ แต่ความสว่างนั้นก็ต้องแลกกันนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 850 nit ครับ ครอบด้วย Corning Gorilla Glass 3 นะครับ และมีกล้องหน้าติดตั้งมาให้ กล้องหน้าก็ตามสไตล์มือถือในงบนี้ครับ 8 ล้านพิกเซล Full HD ครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีถาดใส่ซิมมาให้ในฝั่งนี้ปล่อยเรียบครับไม่มีอะไร ดังนั้นเราก็เลยจะมาเปิดถาดใส่ซิมว่าถาดใส่ซิมนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันนะฮะตอนนี้เปิดเรียบร้อยพร้อมนะครับให้ดูจากมุมนี้เพราะว่ากลัวถาดใส่ซิมตก จะใส่ memory ได้แล้วก็จะใส่ตัวของซิมการ์ดได้ 1 อัน แต่ว่าอีกอันนึงถ้าสมมติจะใส่ซิมอีกอันนึงก็ได้นะครับ แต่ว่า เราใส่ซิมแล้วจะใส่ memory ไม่ได้แล้วนะครับ ด้านบนนะครับเป็น IR Blaster นะครับสำหรับสั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ด้านข้างนะครับ ก็สมกับการเป็นมือถือในงบนี้นะครับงบไม่เกิน 5,000 บาท ก็จะมีนี่ครับ เป็นปุ่มเพิ่มระดับเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มระบบ power พร้อมกับสแกนลายนิ้วมือ capture หน้าจอ 2 ปุ่มนี้ หรือจะใช้วิธีการปัดหน้าจอลงมาจากบนลงล่างครับ ด้านล่างครับมีไมโครโฟนมาให้ USB-C ลำโพงนะครับมาให้เหมือนกันครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น body แบบนี้นะครับ กล้องมันดูเหมือน 3 ตัวแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันที่สเปกกล้อง แล้วก็จะมีบอกว่า Innovative Camera พร้อมกับ LED flash มาให้ 1 อันนะครับ โดยสีที่เราได้รับมานี่คือสีเงินนะครับ ก็เรียกได้ว่าสีนั้นค่อนข้างสวยงามมากเลยทีเดียวครับ ตัวเครื่องกันน้ำ IP64 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ในน้ำหนักของตัวเครื่องนั้นอยู่ที่ 217 กรัม เป็นผลจากเรื่องแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ อยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมป์โอ้โห นี่คือมือถือที่ให้แบตเตอรี่ใหญ่มากเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของภาพและเสียงกันว่าผลที่ได้ออกมาจากมือถือตัวนี้จะเป็นอย่างไรกันครับ สำหรับฟีเจอร์และระบบบริการนะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบบริการชื่อว่า HyperOS เวอร์ชัน2 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้คืออัปเดต patch ความปลอดภัยไปแล้วเดือนกันยายนนะครับ และก็แน่นอนครับในตัวของเกี่ยวกับมือถือหรือ About นะครับ ก็จะสามารถดูข้อมูลตัวเครื่องได้แบบนี้เลยนะฮะถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ก็ทำให้คุณรู้ว่าสเปคเครื่องเป็นอย่างไรนะฮะ และที่สำคัญครับในการใช้งานก็คือยังคงเป็นสไตล์ของมือถือ Xiaomi ปกติ ก็คือจะมีเครื่องมือมาให้แบบครบครัน และที่สำคัญครับในเรื่องของการสั่งงาน AI ก็ยังคงทำได้ในลักษณะของ Google นะครับ ก็คือกดปุ่ม power ตรงนี้ค้างไว้ก็จะเป็นคำสั่ง Gemini นะครับ แล้วก็เวลากดปุ่ม Home ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ Circle to Search นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่โหลากปุ๊บมันวงให้เลยนะฮะและที่สำคัญครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในโปรแกรมโน้ตของตัวนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะนี่อ่ะดูโน้ตนะครับ ว่าโน้ตนั้นเป็นอย่างไร มีอะไรช่วยไหม ไม่มีนะครับ เพราะเป็นฟีเจอร์ทั่วไปไม่มีอะไรนะฮะส่วนการสั่งงานนะครับ เอ๊ะ มันดูรู้สึกเป็นแบบXiaomi ในยุคก่อนมากๆนะครับ ไม่ได้เป็นแบบยุคนี้ที่แยกกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเวอร์ชัน ROM ที่ประหยัดพื้นที่นั่นเองครับ ก็จบเท่านี้สำหรับฟีเจอร์ครับ ไม่มีอะไร สำหรับสเปกกล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็จะเป็น 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์เสริมมาให้ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ระบุว่าเป็นเลนส์ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ Full HD แล้วก็มี LED flash มาให้ด้วยครับ ส่วนกล้องนั้นก็เรียกว่ามีโหมดเพียงพอเพียงครับ มันสามารถที่จะซูมได้นะครับ ภาพนิ่งทำได้ 10 เท่านะครับ แต่วิดีโอนั้นอ่ะก็จะลดลงไปนะครับ เหลือ 6 เท่าแค่นั้น และต่อมานะครับ มีโหมดอะไรบ้าง มีโหมดถ่าย 50 ล้านพิกเซล โหมดวิดีโอนะครับ ก็สามารถตั้ง 720 กับ 1080 มีโหมดภาพบุคคล มีโหมดกลางคืน และก็มีโหมดที่ถ่ายภาพแบบ time lapse หรือภาพเคลื่อนไหวเร็วนะครับ ก็จะมีเท่านี้เลยครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการซูมกันนะครับ จากระยะ1ครับไปจนถึงระยะสูงสุดที่มันทำได้คือระยะที่ 6 นะครับ ก็ผลงานมาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นสภาพแสงปกติสำหรับวิดีโอนะครับของ Redmi 15 ครับ ตอนนี้คุณจะสังเกตว่ามีเสียงรบกวนอยู่พอสมควรเพราะว่าตอนนี้เราถ่ายอยู่ที่กลางถนนเลยนะครับ เสียงที่ได้ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้ามี gimbal ช่วยรับรองว่านิ่งแน่นอนครับ ส่วนกล้องหน้าในที่แสงน้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถามว่าเก็บรายละเอียดได้ดีไหมก็ใช้คำว่า ก็ทำได้ดีอยู่ระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าอาการเก็บการสั่นนั้นอาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่เพราะว่าแน่นอนครับ มันเป็นมือถือราคาที่ประหยัดนั่นเอง มาดูในเรื่องประสิทธิภาพกันนะครับ แล้วก็คุณจะได้เห็นสเปคไปด้วยกันนะครับ ก็เริ่มต้นจาก AnTuTu ก่อนนะครับ AnTuTu ทำได้อยู่ที่ 476,624 คะแนนนะครับ ก็ต้องบอกไปเลยนี่คือมือถือระดับที่เรียกว่า mid to low นะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะกลุ่มคะแนนแบบนี้ ถามว่าดีไหมก็ใช้ได้ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับดี แต่อันนี้เราจะต้องมาพิสูจน์จากการเล่นเกมอีกทีหนึ่ง Geekbench นะครับทำได้อยู่นี่ครับ 470 Single Core นะครับ Multi Core ทำได้ที่ 1,518 คะแนน 3D Mark ครับ 3D Mark ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ คะแนนก็เรียกว่าใช้ได้ประมาณหนึ่งนะฮะ แต่ว่า frame rate นั้นอาจจะเรียกว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะแล้วกันเนาะใช้คำนี้ดีกว่า Speed Test นะครับ เรามาดูกัน ตอนนี้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตอนนี้จับเป็น Wi-Fi 5 ครับ ความเร็วนะครับก็อยู่ประมาณช่วง 300 นะครับ ประมาณนี้ในฝั่งดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งอัปโหลดกันว่าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มอัปโหลดเรียบร้อย ก็อยู่ได้ประมาณช่วงเดียวกันครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าความเร็วเท่านี้เพียงพอต่อการใช้งานไหมพอเพียงพอนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้นำทาง ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามือถือตัวนี้ใช้นำทางได้ค่อนข้างดีนะครับ เรื่องของการจับพิกัดการจับ GPS นั้นถือว่า อันนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด และก็สามารถใช้งานเกี่ยวกับใต้สะพานได้นะครับ บางทีถามว่ามีช้าไหมเนื่องจากเป็น 4G ก็นิดนึงครับ อันนี้ก็ต้องเป็นข้อสังเกตกันไป แต่ว่าถ้าใครใช้นำทางบ่อยแนะนำว่าซื้อรุ่น 5G ไปจะดีกว่าครับ เพิ่มแต่อีกนิดนึง ส่วนในเรื่องของฟีเจอร์การเล่นเกมนะครับ ก็ปัดลงมานะครับนี้นี่ปัดนี้นะครับ จะมีโหมดเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ สามารถที่จะกดเพิ่มได้ แล้วก็เป็นโหมดเกมหรือโหมดสมดุลนะครับ พร้อมกับเคลียร์แรมอัดหน้าจอและอื่นๆมากมายเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับ ในมือถือตัวนี้ครับ ก็เรียกได้ว่ามาแบบค่อนข้างเหนือชั้นอยู่นะครับ และที่สำคัญครับ เวลาที่เรากดเนี่ย สมมุติว่าเราเลือกเป็นกราฟิกแบบสูงสุดนะครับ ก็สามารถที่จะกดได้นะครับ นี่ผมลองปรับแบบนี้แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าประสิทธิภาพผมว่าไม่เร็วแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันครับ กับเกมนี้นะครับ ก็คือ แอปซอ9นั่นเองครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาลองเล่นเกมกันกับ Redmi 15 นะครับขุมพลังเป็น Snapdragon 685 4G นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น 4G นั่นเองครับ เราไม่มี test 5G นะ สำหรับในเรื่องของความเร็วของตัวเครื่องนะครับ แม้ว่าคะแนนจะออกมาตามที่คุณเห็นก่อนหน้านั้นในประสิทธิภาพนะครับ แต่ว่าพูดเลยครับว่าแรม 8 นั้นนะช่วยได้เยอะ VRAM ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับทำให้ในเรื่องของความลื่นไหลของตัวเครื่องนั้นนะ ก็เรียกว่ามีให้เห็นเนี่ยกราฟิกอาจจะมีกระตุกบ้างเร็วบ้างนะครับ อันนี้คือเราปรับกราฟิกสุดนะครับ ก็อาจจะต้องมีการทำใจนิดหน่อยนะสำหรับมือถือในประเภทนี้ แต่ว่า เท่าที่ดูนะโหถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับ ตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า refresh rate ค่อนข้างสูงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร และเราเล่นเกมอะไรนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตของมือถือตัวนี้คือลำโพงเดี่ยวครับ ตัวนี้ไม่ใช่ลำโพงสเตอริโอนะ ก็เลยทำให้เสียงลำโพงนั้นน่ะ ก็จะไปอู้อยู่ทางด้านล่าง ถ้าเอานี้ไปปิดอย่างเงี้ย โอ้โหลำโพงเบาเลยครับ คือเรื่องแบตของ Redmi 15 นั้นน่ะ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าขนาด 7,000 มิลลิแอมป์นะครับ อย่างที่ได้บอกไปครับ ดังนั้นเนี่ยในการทดสอบของเรานะครับ ถ้าเราทดสอบแบบปกติเนี่ยรับรองว่ามันยังไงมันก็หมดช้านะครับ เป็นเรื่องปกติแล้ว มันจะมีโหมดอะไรต่างๆของตัวเครื่องครับ เช่นโหมดสมดุลประหยัดพลังงานและโหมด Ultra นะครับ คือไม่ต้องปรับหรอก เพราะว่ามันอยู่ได้อึด มีระบบเช็คนะครับ ว่าแบตเตอรี่เป็นยังไง ตัวเลือกการชาร์จนะครับ ว่าจะเอา สายแบบไหนจะเร็วหรือว่ามาตรฐานก็ได้นะครับ โดยความเร็วสูงสุดทำได้ที่ 33 วัตต์นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับนี่จะมีการบอกว่ารอบการชาร์จของเราเป็นอย่างไร แล้วก็คือคุณภาพแบตนะครับ สามารถตั้งระบบได้ตั้งแต่ชาร์จเต็ม ระบบป้องกันนะครับ แล้วก็ชาร์จแบบอัจฉริยะคือจะมีการหยุดชาร์จในช่วงหนึ่งนะครับ คุณลักษณะพิเศษนะครับ ก็สามารถที่จะเคลียร์ cache ได้ด้วยนะครับเนี่ยสมมุติว่าเอ้ยเราจะให้เคลียร์ cache ทุกกี่นาทีก็ทำได้ โหมดเรื่องของทนความเย็นถ้าเกิดอุณหภูมิของตัวเครื่องนั้น โหมดทนความเย็นถ้าอุณหภูมิตัวเครื่องนั้นน่ะ จะเย็นผิดปกตินะครับ ก็สามารถที่จะ เปิดได้เพราะตัวเครื่องจะมีการ warm แบตเตอรี่ แล้วก็สามารถที่จะตั้งเวลาเปิดปิดตัวเครื่องได้ ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานนะครับ เราลองเป็นแบบโหมดที่เรา test benchmark แล้วก็เล่นเกมนะครับ พบว่าตอนนี้จากชาร์จ 100% นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ 86 นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติเป็นโหมดที่ต้องเล่นเกมอะไรบ่อยๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณวันหนึ่งพอดีนะฮะแต่ว่าคุณจะทนไหวกับมันไหมอันนี้ก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นคนที่ใช้ปกติ ผมให้ไปเลยว่าครับว่ามันอยู่2วันแต่ถ้าเป็นการใช้งานปกติ ผมแนะนำว่ามันสามารถจะใช้งานได้สุดอยู่ 2 วันเลย ถือว่า รุ่นนี้อึดพอสมควรเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ย คุณดูดิว่าแบตเตอรี่ตอนนี้มันลดไปอยู่ที่ 86 แต่ว่ามันใช้ได้ประมาณ31ชั่วโมง 41 นาทีเอ้ยอึดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของการชาร์จ และก็ PC Mark กันว่า ถ้าเรา run แบบ PC Mark เลย มันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง PC Mark นะครับของ Redmi 15 ทำได้อยู่ที่ 15 ชั่วโมง 49 นาทีนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้นานพอสมควร แต่สำหรับในเรื่องของการชาร์จนะครับ ตัวนี้จะรองรับกำลังได้สุดๆอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ มาดูกันว่าเวลาที่เราเสียบแล้วว่ามันจะขึ้นอย่างไรมานะครับ อันนี้เสียบเรียบร้อยนะครับ นี่จะขึ้นเป็น Xiaomi Hyper Turbo Charge นะครับ ขออภัย ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ โดยกำลังที่ตอนนี้มันทำได้นะครับ จะอยู่ที่เท่านี้ครับ ประมาณ 23-24 นะครับ โปรโตคอลมันจะขึ้นไปเรื่อยๆแหละ ทีนี้ในเรื่องของ หน้าชาร์จนะครับ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้เข้าไปที่ Setting ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ แบตเตอรี่ครับ จากนั้นจะขึ้นทันที จะใช้เวลาประมาณ 51 นาทีในการชาร์จไฟให้เต็ม ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างไวอยู่นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการรีวิวใน Redmi 15 นะครับ ทั้งตัว 4G และ 5G นะครับ ความแตกต่างก็คือชิป แล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อที่รองรับ 5G กับไม่รองรับนั่นเองครับ แต่ภาพรวมแล้วมือถือตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น budget phone ที่เรียกว่ามีความน่าใช้อยู่ สามารถเพิ่มความจำได้ มีแรมที่เยอะ และที่สำคัญครับ น้ำหนักของมันก็ไม่ได้หนักมากอะไร และมีแบตเตอรี่ถึง 7,000 มิลลิแอมป์ถือว่าเยอะที่สุดในกลุ่มเลย ราคาของมันนะครับอยู่ที่ 4,999 บาท ถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงครับ สมเหตุสมผลอยู่ครับ แล้วก็สามารถที่จะซื้อในรุ่น 5G ที่ราคาประหยัดกับผู้ให้บริการได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ใครที่สนใจกับมือถือตัวนี้ก็สามารถที่จะไปซื้อได้ทั้งออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์หน้าร้านได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน facebook.com/bigblog เช่นเคยครับ